บอกกับแม่ว่าคนนี้ผมชูดเลย อยากบอกกับเธอว่าต้องคนนี้นะเดี๋ยวขอยืนแล้วกัน สอนเต้นหน่อย ฮ่าไหนๆก็จะได้ปล่อยเพลงใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามี challenge ใน TikTok อยู่ด้วยเนาะก็อยากจะสอนทุกคน ทำพร้อมตอนนี้เลย หรือว่าถ่ายด้วยกันเลยไหม เดี๋ยว สอนก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ อยากบอกกับเพื่อนคนนี้ผมชูดเลย ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบหัวใจสองฝั่งเนาะขวาก่อนแล้วก็ซ้ายแล้วก็เหมือนเราชักปืนฮะ แล้วก็ นี่ สงสัยอยากโดนชูนะเนี่ยคนเนี้ย แล้วผมก็อยากบอกกับเพื่อนคนนี้ผมชู อยากบอกกับเธอว่าตอนนี้ต้องชูดเลยชูใส่ เสียการทุกทีที่เธอมองมาต้องหลบสายตากันไม่ไหวหัวใจมันไม่ยอมอยากบอกกับมาว่าคนนี้ผมชูดเลย เจอ ลืม เพลงตัวเองแต่ลืมเนื้อเอง แต่เพลงนี้ผมตั้งใจมากเลยเพราะว่าคือเลือกยากมาก เพลงที่จะเอามาเป็นแบบเดบิวต์เปิดตัวอะไรเงี้ยเราก็ แต่งเองด้วยเนาะเพลงเนี้ย จริงๆอ่ะฮะ แต่งให้ใครจริงๆคือเพลงนี้มันมี inspiration มาจาก คือไปเที่ยวแบบไปเที่ยวกับรุ่นพี่นี่แหละ ที่เขาเป็นแบบ พี่กระเทย <laughs> ผมอาจจะแบบ ผมแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะอะไรนะ เพื่อนสาวพี่สาวอะไรเงี้ยคือผมก็ชอบไงแบบเวลาแบบไปเที่ยวมาสนุกดีนะแล้วพอทีเนี้ยเหมือนแบบเขาเจอแบบคนที่ถูกใจเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาเจอคนที่ถูกใจเขาก็จะแบบมึง กูชูดเลยว่ะถ้าเมื่อวานใครได้ไปดูแฟนมีต เมื่อวานมันก็จะรู้เพราะว่าเมื่อวานผมก็เล่าไปอะไรเงี้ยก็ได้ inspiration มาจากคำนั้นแล้วก็ด้วยประกอบด้วยช่วงนั้น ไอโทพระแม่ลักษมี คอนเทนต์นี้ กำลังมา ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ cancel แล้ว <coughs> ยังไม่ cancel หรอนี่ก็แต่งไว้นานแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่งได้แบบ คือหลายๆอย่างเนาะ process มันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงในการทำงานในการเปิดตัวเนาะเพราะว่าเราอยากจะออกทำออกมาให้มันดีที่สุดให้มันแบบให้มีคนเห็นมากที่สุดอะไรเงี้ยใช่ก็ได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วอยากจะบอกว่าผมฟังเกิน 1,000 รอบแล้ว ฮะ ลืมเพราะว่าต้องเต้นไปด้วย concentrate หลายอย่างเกินไป ฟังเป็นพันรอบแล้ว ไม่เบื่อเลยอ่ะ งงมากเลยแล้ว MV น่ารักมาก จริงแบบคือแล้ว MV ผมก็เป็นคนที่แบบว่าอยากได้แบบเนี้ย ดูเมื่อไหร่ได้ดูพร้อมกันวันที่ 7 เมษายนนี้เลยครับผมใช่แล้วดูพร้อมกันเลยด้วย ใช่ ไปต้องมานะ มาฟังเพลงอ่ะคิดว่าแบบมาเป็น feel ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีโอกาสที่ได้ร้องเพลงบ่อยๆ แบบร้องแบบร้องกับดนตรีสดร้องกับแบบอะไรอย่างเงี้ยมันไวท์มันน่าจะแบบ นะมันน่าจะแบบ สนุกกว่าแบบโอเคกว่าอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ไปนะครับผมเชิญชวนนะครับใครที่อยู่ที่นี่ก็ไปหาที่กรุงเทพได้นะครับ อะไรนะ อ้อนหน่อย มามีครับ แม่เหรอ ที่ราคา อะไรนะ ไม่ราคาพี่สาว พี่สาวครับ พี่ครับ พี่ครับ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 ผมไม่น่ารักหรอ ไม่รักผมแล้วหรอ หนูคะ หนูคะ หนู หนูขา
มันหนูใกล้ๆนี่มา
พี่ไม่น่ารักหรอคะ พี่ไม่น่ารักหรอ ดูหน้า ดูหน่อย
เธอคะหน่อย
สวัสดี เป็นกามเทพไหมนี้อยากให้ติดตามนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นแค่บทบาทเดียวใน MV ด้วยใช่ spoil หมด MV แล้วเหรอ ก็ผมอยาก spoil เลยอ่ะมันดีจริงๆทุกคนมันดีมากๆแบบคือมันดีจริงๆอ่ะในจุดที่แบบเราเนาะเราทำงานอยู่ตรงนี้มาเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบคือด้วยตัวเราเองอ่ะคือเราก็ศึกษาแบบในเรื่องของแบบ อาการแต่งแบบเราชอบแบบไหนเราก็อยากยัดความชอบของเราลงไปในเพลงนั้นอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนแบบได้ฟังเต็มเพลงจริงๆมันเป็นเพลงที่ฟังไม่เครียด MV ก็ดูไม่เครียด MV ก็ดูสนุกนะแล้วก็แบบโยกตามได้ด้วยอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบได้ลองฟังได้ลองแบบ ลองไปดู MV จริงๆนะครับวันที่ 7 เมษายนนะครับพร้อมกันจริงๆทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
ทั่วประเทศ ครับผม คาถา
คาถากรอกฟอง
ฉันจึงเป่าคาถา โอ ไม่รู้กึกเกยฮะ คาถาลงทะเบียน โอ้โห อันนี้เดี๋ยวใครมีคาถาเด็ดๆบ้างครับ เป็นงานเปิดไหม เป็นงานเปิดครับผม แต่ว่าถ้าจะเข้ามานั่งในงานเราจะมีลงทะเบียนเนาะ แต่คือผู้คนโดยรอบที่ไปอย่างเงี้ย ก็เดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย ก็จะเห็นหมดเลยอะไรเงี้ย ก็อยากจะแบบ ใช่ วันนั้นอยากจะเราเขาเรียกว่าไงอ่ะ อยากจะโชว์ความสามารถแหละ ความสามารถพิเศษของเราเนาะก็คือการเต้น เป็นนักเต้นที่ร้องไปด้วยอะไรอย่างงี้
ปล่อยของเลยนะ ปล่อยของ
อะไรนะ
ปล่อยของ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ ไปดูได้นะครับใน TikTok นะฮะ ใช่ ก็คอนเทนต์นี้
อย่านั่ง
แกล้งเล่นนะฮะ ก็เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ใช่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับ เหนื่อยอยู่อย่างเดียว
อะไร
เหนื่อยที่ไปวิ่งในใจเธอ
เจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้เจ้าชู้ โอ้ ใช่你哦我爱你อ่า ฮะ ไม่ <laughs> อะไรนะฮะ
คาดแว่น
ครับอุ้ยมัน
ผมเสีย
ไม่ใช่ผมเสีย เราใส่มาแบบ มันเป็นรอยอย่างนี้ใช่ เดี๋ยวมันจะแบบตกใจอะไรนะครับ ฮะ จะมีเพลงแรปไหมจริงๆในเพลงนี้ก็มีแรปด้วยนะ ผมก็ผสมผสานความเป็น T-pop กับ มีแรปด้วยแล้วก็ร้องเมโลดี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม แรปได้ไหมนิดนึงเฮ้ย ไม่ แรปได้ไหม แรปได้ไหมแรปได้ไหมแต่ก็เคยแรปไปแล้วนะ ไม่ได้เหรอ
เอาพี่เชอไปเก็บ เก็บพี่เชอ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะไรนะ อะไรนะ ไม่ได้ยินมาไฟใกล้สิเธอ
เจ้าชู้
ไม่เป็นไรคือจริงๆเพลงนี้เราตั้งใจอยากให้มันออกมา fresh ที่สุดแหละครับใช่ถ้า ย้อนกลับไปไม่ร้องเพลงนี้ได้ในไลฟ์ก็จะเซอร์ไพรส์กว่า นะฮะ อะไรเหรอ วันนี้ผมชอบแกล้งอ่ะ มามีครับ ใช่ อ่ะอ๋อ ทุกคนครับวันนี้ นี่ มีพี่ๆแฟนคลับนะครับผมเอาขนมมาแจกทุกคนด้วยเย้ด้อมเราน่ารักกันมากๆเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมด100 ชิ้นเนาะ ใช่ไหมมีทั้งหมด100ชิ้นนะครับผมใครที่กำลังท้องว่างหรือแบบยังไม่ได้ทานข้าวนะครับอันนี้ลองท้องก่อนที่จะเดินทางนะครับผมเพิ่มพลังอะไรให้ผมโยนเลยเหรอ โยนจริงๆนะ เฮ้ยมันผมกลัวมันจะไม่ดีอะสิ ผมกลัวมันจะไม่ดีอะสิ เราเล่นเราเล่นเราเล่น ไม่เดี๋ยวโดนหัวคนอื่นผมเกรงใจอะอะไรนะครับ ในมืออะไรนะฮะ ส่งต่อเหรอหรือว่าให้ มา อย่างนี้ก็ได้แค่ข้างหน้าเหรอสิใช่ไหม โอปป้าโอปป้า주세요 이거 하나 주세요 이거 하나 주세요 없어 없어 ทุกวันนี้ บอกว่าขออันหนึ่งได้ไหม อ่ะอันนี้ละกัน นี่ อ่ะ นี่ลูกอันนี้ลูกแก้ววันนี้ครอบครัวผมมาด้วยนะครับมาเชียร์ลูกแก้วมาช่วยแจกมาช่วยพี่แจกมา เดี๋ยวจะเซโย หรือว่าส่งไปข้างหลังไหมเนาะเดี๋ยวรบกวนส่งไปโยนเลยเหรอ โยนนะ โยนจริงๆนะ เดี๋ยวได้เอาจริงๆเหรอ
บอสอย่างเงี้ยบอส
โยนจริงๆเหรอ มันเปียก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  มันเปียก มันเปียกมันเปียก ส่งต่อข้างหลังให้หน่อยนะฮะ ฮัลโหล นี่ ขอลูกแก้วได้เลยนะครับ
ขอกลับบ้านได้ไหม
ไม่กล้าโยนนะกลัว อะไรนะครับ
เราเอากลับบ้านเลยนะ
ฮะ
เราเอากลับบ้านเลยนะ เราเอากลับบ้านเลยนะ
ขอ ไม่ให้หรอก
เฮ้ยตัวเล็กน่ารัก เอากับเอาข้าวหัวเลย บอสครับโยนเลย มันโยนไม่ได้ค่ะ
ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ แบ่งกันนะคะ
หนูระวังกระโปรงลูกระวังกระโปรงน้อง กระโปรงน้อง
ต่อไปนะคะ
เหมือนรองเท้าน้องจะหลุดหรือเปล่า
ไม่อยากให้โยนค่ะภาพมันออกมาไม่สวย เป็นไรไม่รู้
เสียงเป็นไรไม่รู้
ภาพไม่ได้
คุยก่อนคุยก่อนบอส บอสครับ ขอเจ็บ ขอมาก ส่งให้หนูเอาหนูได้ยัง หนูระวังกระโปรงน้องนะลูกกระโปรงน้อง ไม่ได้ ส่งพี่พอละ เอามาบอสบอสรีบมารีบมา ส่งส่งส่งบอสไปโยน
อ่า เดี๋ยวนะฟังไหนบ้างนะครับ อ่า
เอาแค่ส่งส่ง
หนูว่าเดินลงเอาไปให้เลยไหม เอาไหม ได้นะ อะไรนะ กระโดดเลยนะครับผม สัก ทำไม่เป็น <laughs> ครับ เป็นโพน้องได้ไหม ได้ได้เป็นโพน้องได้ครับ ค่ะแต่เวลาผมพูดกับลูกแก้วอะ ไหนเรียกพี่บอสสิ
พี่บาส
อันนี้คืออะไร
เปิดได้นะคะ
หน้าเหมือนเธอปะหน้าเหมือนเธอปะ
มันเป็นตัวไม่รู้ตัว secret หรือเปล่า
อะไรนะ
เปิดดูเปิดดู
หน้าเหมือนผมเลย
ใช่
ใช่ใช่
จริงเหรอผมมีฝาแฝดด้วยเหรอ
แกะให้น้อง
แกลองทำหน้า Jiab Jiab ดูดิ
น้องชอบแกะ นี่ ได้ไหมฮึบ ฮึบ
แกะ
มีใครยังไม่ได้ไหมครับ เฮ้ยฮึบไอ้ลองดูทำเฮ้ย จริงๆผมอยากให้น้องลองพยายามดูก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวนะแกะ
พี่ก็แกะไม่ได้เหมือนกัน ฉันเหนื่อย ได้ของได้ตัวอะไร ดูการ์ดก่อนเลย
ครับผมวันนี้
อยากให้บอลทำหน้าตา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดีมีพี่
เป็นแฟนบอสบอสบอส
เฮ้ย
บอสทำหน้าเหมือนตัวนี้หน่อย ทำหน้าเหมือนตัวนี้หน่อย ไปถือมาคู่กัน
เหมือนเหรอ
เหมือน
ทำหน้าอย่างนี้สิทำหน้าอย่างนี้สิหนึ่งสองสาม ครับผม ขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย พูดอะไรดีอ่ะ เมื่อวานชอบไหมชอบ feel แบบโชว์ไหม ที่เป็น กีตาร์ มีกีตาร์อะคูสติกนะครับ อยากเห็นอีกใช่ไหมก็จริงๆก็ วันเกิดได้ไหมเอ้ยจริงๆวันเกิดเราอยากเล่นดนตรีสดแล้วก็แบบ feel นั่งกินกันแบบชิลๆมากเลยอ่ะ เนาะ จัดเลย
บอสบอส บอสบอสอย่าชนแก้ว
เดี๋ยวจะปิดสักที่หนึ่งแบบ ใหญ่ๆแล้วก็จะอยากทำอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ ต้องคิดแล้วครับ อะไรนะ ขอเยอะกว่าปีที่แล้วจริงๆผมอยากจะแบบให้คนนี่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มารวมกันเนาะในวันสำคัญอะไรเงี้ยก็แบบมาแชร์ความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะหาลานสักที่หนึ่งแล้วก็จริงๆเคยคิดว่าอยากจะกินหมูกระทะกับแฟนๆด้วย แต่ถ้าหมูกระทะธรรมดาเนี่ยมันจะธรรมดาไป อาจจะต้องเซตร้านหมูกระทะขึ้นมา ท่ามกลาง อะไรดี ฮะ ภูเขาคงจะไกลไปขอในกรุงเทพดีกว่าทุกคนจะได้มาหากันได้ ฮะ ผมอยากบอกว่าหมูกระทะบ้านผมทำอร่อยมาก
ไม่เชื่อ
จริงๆคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนู้นพ่อครัวของเรา
ไม่เชื่อ
ป๊าป๊าทำหมูกระทะอร่อยมาก ถ้ามีโอกาส อยากจะให้ทุกคนได้ชิมรส เออ อยากให้ลองชิมดูเพราะว่าเป็นหมูกระทะที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะฮะ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะหมูเกาหลีสมัยแบบ หมูกระทะสมัยแบบสมัยคุณพ่อยังหนุ่มๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็หากินได้ยากแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช่ต้องทำเยอะมากก็คิดอยู่หรือว่าเราอาจจะต้อง น่าจะหลายร้อยโลอยู่นะฮะใช่ อะไรนะ อะไรนะ เปิดร้าน เดี๋ยวลองมาชิมมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้โป๊ะแต่คือไม่รู้พูดแล้วจะทำได้หรือเปล่าไงประเด็นนะคืออยากทำอยากจะทำจริงๆแล้วก็แบบอยากให้แบบ คือแบบไม่ต้องแบบ ใช้ budget เยอะก็ได้อะไรเงี้ยอยากให้มาจอยด้วยกันอยากเห็นคนที่รักเราเขาก็มีความสุขด้วยอะไรเงี้ยเนาะใช่เหมือนถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยก็อยากจะ
จ้างระเบียบวัฒนศิลป์ได้ไหม
ได้แบบบรรยากาศอบอุ่นจริงๆอ่ะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้บรรยากาศอบอุ่นอ่ะเนาะ ใช่เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะอะไรนะครับกีฬาสีแข่งกับใครอ่ะ บอสอื่นเหรอ สองทีมเหรอ กีฬาสีเหรอ
แข่งกินไหม
ฮะแข่งกิน
ออกแรงหวัง
ชักเยอะใช่ไหมโอ้โหตัวปิวเลยคนนั้น ไม่ใช่หมายถึงว่าโนอึลไงหมายผม ไม่ใช่หมายถึง <laughs> หมายถึงโนหมายถึงผม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่หมาย
โอ้กูจะว่าตาย
อะไรยังโอเคขอบคุณลูกแก้วนะเดี๋ยวถ่ายรูปกับลูกแก้วนะ
เราอยากมีพี่ชายอย่างนี้
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายคนเดียวนะแป๊บหนึ่ง ส่ง โอเคครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน นะครับผมก็เดี๋ยวหมดเวลาของเราแล้วอะไรนะ เต้นแก้บนเบาไปใช่เบา ต้องเต้นใหม่ละ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแล้วก็จะถ่ายคอนเทนต์ด้วยชุดเลย แต่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
แป๊บนึงเติมลิปก่อน เดี๋ยว บอสครับ อ้าว
บอสมองกลางด้วย
บอสเด็ดดีเด็ดดี
มองข้างล่างนิดนึง ข้างล่างเนี่ย
สวยแล้ว
มุมนี้ด้วยครับ บอสต้อง
ไอ้เรื่องตกมาก่อนค่ะ
วิดีโอวิดีโอ ไงวะ นี่เหรอ นี่เหรอ ชุดชุดเลยชุดชุด
อุ้ยเลยเป็นชุดเลย
เริ่มแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ รอบต่อไป ลงด้วยนะเดี๋ยวไปดู ลงด้วย รอดูนะลงด้วยเดี๋ยวไปดู ลงแล้วแท็กด้วยนะ แท็กให้ครบเด้อ
โอ้โห ถ้าแท็กให้ครบนี่ผมไม่รู้แท็กครบวันไหนนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มายังมาหายังรักยัง support กันอยู่นะครับ ผมก็รักเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากที่จังหวัดอื่นๆนะครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับ ผมแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะครับ ผมแล้วก็ ดื่มน้ำไปเยอะนะครับ ผมเหมือนกันใช่ครับขอบคุณนะครับ สงสัยร้องเพลงเยอะไปช่วงนี้ <laughs> ครับ เช่นกันนะครับ เป็นห่วงนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ นอนเยอะๆนะครับ ผมแล้วก็ ไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่นะ วันที่7อยากให้มาจริง
ช่วยกรอกฟอร์มหน่อย
ๆลากิจลาป่วยลาพักร้อน <laughs> เพราะมันวันเสาร์อยู่แล้ว วันอาทิตย์แล้ว
บอสฝากกรอกฟอร์มหน่อย
ฮะ
ฝากกรอกฟอร์มหน่อย
ลาออก เหลือลาเดียวแล้วตอนนี้
ลาออก
ลาออก
แกเลี้ยงเราได้ป่ะเดี๋ยวเราลาออก
เธอก็เลือกเอาแล้วกันว่าเธอจะลาออกจากงานหรือจะลาออกจากการเป็นคนที่รักเรา
แรงไหมอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น โหถ้าให้เลือกอย่างนั้นนะ ผมไม่เลือกมารักผมดีกว่า <laughs> โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะรักนะ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ปลอดภัยนะบายบ๊ายบาย
Thank you so much. Bye bye.
บอสบอสสองตัวบอส บอสสองตัวพี่ข้าว สอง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 จบ โอเคซื้อง่าย